202ครับฮิตาชิ หมายเลขอะไรครับวันนี้ ฮิตาชินะครับหมายเลข4509คนก็เยอะอยู่นะครับ หมายถึงบนสถานีนะครับ
ที่สถานีขนส่งรถไฟชุมแสง
บนรถก็อาจจะดูโล่งๆนะครับพอมีที่นั่งให้จับจองมากมายเพราะว่าพ่วงมาหลายตู้
ต้อง
นะครับ
เราจะได้ให้ชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่202จากส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปสถานีกรุงเทพ มีตั๋วโดยสารเป็นที่เรียบร้อยแล้วกรุณาสิ่งของและสัมภาระของท่าน นำขึ้นรถให้เป็นที่เรียบร้อยครับ โปรดทราบทางสถานีเปิดรถในชานชาลาที่หนึ่งเป็นรถธรรมดาเที่ยวล่องที่202จากส่งผู้โดยสารจากสถานีพิษณุโลกไปสถานีกรุงเทพ ออกจากสถานีชุมแสงไปแล้วจะหยุดลงผู้โดยสารสถานีคลองมรกต ทางผิดบึงบรเพชรปากน้ำโพนครสวรรค์เป็นสถานีต่อไปเป็นลำดับครับ
6 2 3 9ตู้ครับ